สวัสดีชาว Socialcam ทุกคนนะครับ วันนี้หน้าสดวันนี้ไม่ได้ผ่าแป้ง
ก็ไม่เคยผัดไม่ใช่เหรอ
เคย ผ่าผงวิเศษเอา
อ๋อ
เป็นนางขาวโบ๊ะ
ถือว่า หน้าเป็นในนั่นเลย
หน้าขาวไปเลย
หน้าเป็นอะไรอ่ะ มันบอกไม่ถูก
เป็นไร
มันจะเป็นจุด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 อะเหมือนมันไอ้หลุมลงหลุมสิวอะ
เออ หนูก็แบบอืมเขี่ยออกมาจ้า มันเชีย ดูคอดูคอ อ้วนอ่ะ พี่หวานพี่ฟาน
ดู Socialcam ได้ปะ
ดูไม่ได้สัญญาณไม่ถึง โอ้ย ก็ เมื่อไหร่จะมาก็ไม่รู้พี่แฟนพี่กูเนี่ย นานโว้ย นี่นี่นี่ศาลบ้านเรา เป็นไงล่ะ
โอ้โห บ้านมึงคงจะใหญ่น่าดู
<laughs> ศาลแฟดเขาศาลแฟดศาลแฟดเราศาลแฟดเรา นี่ทำได้เปล่า และอะไรวะเอาลิ้นเลียคาง
ไหน ไม่เห็นเลียคาง กัดหูได้
อีดูเล่อะพี่ดูถ่ายโซเชียลด้วยนะไม่ใช่อ่ะ
กัดหูตัวเองได้ปะล่ะ
ก็บายบายเจอกันแค่นี้แหละถ่ายอะไรก็ไม่รู้มันจะอ่อน